เอ้ยอย่า ตูมหุยหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเลย โอ้ยหิวก่อนโหมีการอัปเกรดได้ด้วยเหรอเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนเห็นมี request ต่อกันมาว่าอยากให้กลับมาเล่น Plant versus Zombies All Star นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนไม่เคยเห็นกันใช่ไหมฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ดังนั้นเราจะงมๆไปด้วยกันนะคะประมาณว่า มีการแจกของรางวัลภาษาจีนฉันก็อ่านไม่ออกบางทีก็ต้องใช้ Google Translate นะคะ ในบางครั้งอ่าตรงนี้น่าจะเก็บไม่ได้แหละมันมีการสุ่มกาชาปองตรงนี้อ่ะตังไม่ถึงเพชรไม่มีอ่ะไม่ต้องสุ่มอะไรอันนี้เหรอไอตัวเนี้ยเวลาใส่เข้าไป ใส่แล้วมันจะเพิ่ม damage ให้ เนี่ยทุกคนดูจากไอตรงเนี้ยเดี๋ยวพอใส่เข้าไปมันก็จะเพิ่ม มีเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเอาแล้วกดตรงนี้ได้ได้ด้วยเหรอกดแล้วจะได้อะไรอ่ะเอาอะไรกดอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้ กดอัปเกรดเหรอ เฮ้ยมีอัปเกรดด้วยคือ damage มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมโอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองนั่งไล่ใส่ก่อนนะแป๊บนึงนะใส่ตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ใส่ตรงนี้ได้หนึ่งอันอะไรมันให้กดตรงนี้แล้วให้กดตรงนี้ กด อัปเกรด เฮ้ยอัพเลือดได้ด้วย ความจริงควรจะไปอัพเลือดไอเนี่ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินไว้ก่อนแป๊บนึงเหลืออยู่แปดร้อยแป๊บนึงแป๊บนึง เอาอันนี้ใส่ตัวนี้ ใส่เข้าไปก่อนเอ้ยตัวนี้อัปเกรดได้แล้วนะคะทานตะวันเลือดแปดแปดหกใช่ป่ะนี่ไงแล้วก็กดอัปเกรดทานตะวันขึ้นไป อ่ะแล้วก็มีใส่เข้าไปอีก โอเคแว่นตาไม่มีแล้วรอรอใหม่รอใหม่อ่ะตอนนี้อัปเกรดอะไรไม่ได้แล้วป่ะเราไปด่านที่เก้ากันค่ะมามาจัดเรียงกัน ต้นไม้ที่เราจะจัดเรียงเนี่ย นี่ไง เขาบอกว่าเดี๋ยวนะชี้ตรงนี้คือให้เอาตัวไหนวาง ตัวนี้ไม่น่าได้ตัวนี้น่าจะเสียเงิน ตัวนี้เหรอตัวนี้ก็น่าเสียเงินมันก็เหลือตัวเดียวแล้วแหละ ก็คือตัวนี้ เออโอเคเรียบร้อย โอ้สู้กับแพ้อีกแล้วเหรอ โอเค เอาเดี๋ยวแล้วแล้วทำไมมีโยกย้าย โอ้โอ้ดูเนาะต้นไม้น็อกเลยเคยเห็นต้นไม้น็อกไหม โอเคต่อไปไปด่านสิบจ้า ด่านนี้เป็นสายพานเหรอเอ้ยเราเอาตัวนี้ไปดีกว่าโอเคแล้วก็เอาเอานี่เลเวลสิบ เอาไป เฮ้ยพืชอันนี้เอาไปไม่ได้แล้วจะมีตัวฮิวไหมเนี่ย อะลองเอาไป หรือต้องเอาตัวฮิวไปวะ โอ๊ยไม่เอาฮิวไม่ไม่เอาฮิวไปโอ้โหหรือว่าควรจะเอาฮิวมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันดัก ฉันดักฮึบ ฮึบ วางไว้ตรงนี้ได้ไหม อึบ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันพี่น้องช่วยกันยิง จัดการด้วยความรวดเร็ว ดียังไม่ตาย โอเค เฮ้ย ตัวนี้แม่งขว้าง ขว้าง ใจเย็นๆ โอ้ เลือดน้อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราจะเอาแม่เหล็กมาเป็นตัวดักทุกคน อ่า มา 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 สโนพีเราเลเวลสิบนะทุกคน เฮ้ย โอเค โอเค อันนี้ อ่ะ วางสองแถวเลย วางสองแถวเลย อ่ะ อ่ะ สโนพีเลเวลสิบมา เฮ้ย อันนี้มันใช้พลังได้แล้วนี่ ดูด พลังดูดหมวก โอเค ดูดหมวกเลือดลด โอเค เอานี้ใส่ตรงนี้ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ รอ อ่ะ อ่ะ ดูด ดูด ดูดหมวก ดูดหมวก ฮึบ ฮึบ โอเค อ่ะ รอบต่อไป อ๋อ มีเยติด้วย เฮ้ย ใจเย็น แม่งโยนหิมะมา ฮึบ เกมนี้นะคะ เกมนี้เนี่ย บุ๊กโหลดมาจาก เอ่อ จากใน YouTube YouTube ช่องหนึ่งเขา เขาแชร์มา ดังนั้นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะคะ เกมนี้มันเป็นเกมของ เอ่อ APK นะ จะต้องโหลดสำหรับ Android นะคะ แล้วก็ลงแอปกันเอาเองจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีใน App Store ถ้าใครอยากเล่น ใครชอบเกมแนวนี้ก็โหลดได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้จ้า เฮ้บ ใจเย็น ใจเย็น เอาอีกแล้ว พลังเยอะเหลือเกิน โจมตีทั้งหมดเลยอะทุกคน ไอ้ตัวเนี้ย แต่มันใกล้ตายแล้วแหละ แต่มันใกล้ตายแล้วแหละ ฮึบ ฮึบ มา ยิงกันต่อ น่าจะชนะแล้วนะ สองตัวนี้ก็น่าจะชนะแล้ว ฮึบ ฮึบ ได้ของมาต่อ ของพวกนี้เอามาอัปเกรดต้นไม้เรา โอเค นี่ไงเวลขึ้นด้วย อ่ะไปต่อไป ด่านสิบเอ็ดจ้า เอามาไว้ตรงนี้แทนดีกว่า เออ โอเค ไป อ่ะ ฮึบ ฮึบ ต้องรีบจัดการไอ้ตัวหอกทุกคน เพราะหอกแม่งโจมตีระยะไกล ฮึบ เฮ้ย แถวล่างก็น่ากลัวว่ะ แถวล่างแม่งมีกลวย แถวล่างแม่งมีกลวย แป๊บหนึ่ง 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 ฮึบ โอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮิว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 โอเคเกือบตายเกือบตายโอ้โอเคข้างล่างเกือบตาย อ่ะใส่พลังต่อ ปึ๊บจัดการสองตัวนี้เลยเอาให้หมดโอเคเรียบร้อยสบายใจไปแล้วแถวหนึ่ง ฮึบ อ่ะเหลืออีกแถวหนึ่งจ้ะ มีสองรอบนะคะในเกมนี้มันมีสองรอบเนี่ยหนึ่งทับสอง เดี๋ยวมันมาอีกรอบหนึ่งทุกคน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฮิวเดี๋ยวรอฮิวมีฮิวด้วย มามาอีกรอบนึงมาอ่ะใช้พลังเลยค่ะ ปั๊บมันกำลังจะขว้างใส่เราพอดีเลย โอเคใช้พลังต่อเลยปั๊บโอ้หัวหัวสั่นหัวสั่น เรียบร้อย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวดูดดูดหัวดูดหัว ถึงไหม โอเค ไอไอไอเนี่ยดีนะเนี่ยมันโจมตีหมู่นะไอแม่เหล็กเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฮิวแป๊บนึงอันนี้ขึ้นมาช่วยดีกว่าขึ้นมาช่วยแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอฮิวแป๊บนึง ไอตัวนี้มันมันอยู่ข้างหลังไงทุกคนไอหอกมันอยู่ข้างหลังมันก็เลยโหด เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวจะฮิวเดี๋ยวจะฮิวอ๋อเดี๋ยวให้ฉันฮิวก่อน โอ้โหไม่ใช่พลังสองตัวฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวตาย โอเค โอเค ฮิวได้อีกในเนี้ยอันนี้ใส่พลังไปก่อนเลยสามตัว จัดการตัวหลังไปก่อนดีที่สุด โอเค โอเคแถวล่างไม่ห่วงละ ตอนนี้ห่วงห่วงแถวบน โอเคเดี๋ยวฮิวอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่พลังก่อน ป้ามป้ามตายค่ะ ฮิวอีกรอบนึง ปึ๊บ โอเคสบายใจ เอาข้างล่างยังไม่ตายอีกเหรอ ข้างล่างยังไม่ตายอีกเหรอ อ่ะช่วยยิงแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ เฮ้ยถ้าเล่นมาถึงด่านสิบห้ามันจะเจอบอสหรือเปล่าวะอ่ะลองดูไปด่านสิบสองไปจัดการฮอก่อน ฮึบ โอเคโอเคย้ายลงมาข้างล่างแล้ว ฮึบ ย้ายอ่ะย้ายมาข้างล่างสุด เรียบร้อยค่ะมีสองรอบนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเลือกโจมตีได้ ต้องดูว่าอันไหนโหด เอาเอาอันไหนดีวะ เอานี่ดีกว่า โอ้มันจะใช้พลังกันเหรอ อ๋อไอตัวถือธงมันเสกซอมบี้เพิ่มได้ทุกคน อู้อู้อู้อุ้ยไอตัวถือธงมันเสกซอมบี้เพิ่มได้ โอเค โอเคเดี๋ยวฮิวได้เรามี skill heal เดี๋ยวจัดการไอ้ตัวหอกนี่ก่อนแป๊บนึงนี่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 เอาตรงกลางตรงกลางจัดการนี่ก่อน ไม่ตายว่ะ ข้างล่าง โอ้ใจเย็นใจเย็นเจ็บข้างล่างก็ใช้ใช้งานพอดีเลย <laughs> ผัดกันโอเคผัดกันตี นั่นไงแม่ง summon มาอีกแล้ว โอเค อ่ะลงมาช่วยข้างล่างดีกว่า ฮึบ ใส่อีกแล้วเหรออุ้ยฮิวฮิวฮิวอุ้ยฮิวไม่ทันตายก่อน โอ้โหไม่คิดว่ามันจะแบบว่า combo มาตรงตรงตายเลยทุกคน โอเคโอเค เออสโนพีไม่น่าตายเลย ต่อไปด่านสิบสามจ้าเหมือนเดิมแหละจัดวางเหมือนเดิมเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวดูดดูดพลังทุกตัว ฟืบ โอเค ใช้พลังอีกแล้ว ผัดกันโจมตีหูหูโคตรแรงแรงมากแรงมาก แรงมาก พลังแรงมาก ตอนนี้ฉันฮิวไม่ได้ด้วย อย่าเพิ่งตาย เรียบร้อยค่ะ เอออ่ะเรียบร้อยไปด่านต่อไป ด่านสิบสี่มายังไงวันนี้ก็เล่นให้มันจบตรงนี้ไปเลยนะไปอ่ะสู้กับ plant เหมือนเดิมค่ะแล้วเราจะสู้กับไอ้แถวนี้ได้ไหมเนี่ยวอลนัทเนี่ย เฮ้ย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 ใช้พลังใช้พลัง อ๋อใช้พลังใช้พลัง โอ้ไม่อย่าอย่าเจ็บ โอ้อ้าวมันก็ตายไปแล้วเหมือนกันโอ้ตายง่ายจัง อ่ะด่านต่อไป ด่านต่อไปมันด่านบอลหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันชี้มาตรงนี้ว่ะมันชี้มาให้รับรับตังค์ก่อนเอาเงินไปเอาเงินไปอัปเกรดก่อนดีกว่าทุกคนคิดว่าอยากจะเพิ่มเลเวลทานตะวันทุกคน นี่ไงเราอัปเกรดตรงนี้ได้ นี่ไงโอ้โห เลือดเลือดขึ้นเยอะเลือดขึ้นเยอะ โอเค นี่ไงเลเวลสิบสองแล้วสิบห้าไปเลยไหม สิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคตัวนี้เลเวลหกเองมาอัพหนึ่ง เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเอ้ยฉันมีตัวนี้แล้วเหรอเออตัวนี้ฉันมีแล้วเหรออ๋อเพิ่งได้มาเมื่อกี้ไงทุกคนโอเคอัพไปเลยใส่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวตังหมดแล้วอะตังหมดแล้วอ่ะไปด่านสิบห้ากันไปดูว่าด่านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวนี้ไปด้วย นี่ไง เรียบร้อยโอเค ค่อยๆจัดการไป มันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีสามรอบนะคะสามแฟลกนะคะ โอเคมาช่วยข้างล่างก่อน มาช่วยข้างล่างก่อน ฮึบ อุ้ยแย่แล้วทุกคน ทุกคนไอ้นี่ตาย อ๋อไอ้นี่มันมาสองอันทุกคนไอ้หอกแม่งมาสองอัน หอกมาสองอันแล้วอย่างนี้เพิ่งจะรอบแรกแล้วไอ้นั่นตายไปแล้วอะทุกคนทำไงดีอะ เดี๋ยวได้เล่นใหม่แน่เลยยิงไปยิงไป โอ้รู้สึกอารมณ์เสีย อะรอบสองมา เดี๋ยวจัดการนี่ยิงก่อนเลย ป้าบ ยังไม่ตายเดี๋ยวรอให้เข้ามาก่อนรอให้เข้ามาใกล้ๆ อ่ะใช้พลังสามตัวนี้ฆ่าไปเลยแถวล่าง วึบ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 โอเคสบายใจหอกตายก็สบายใจ อ่ะฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย เพราะตัวนี้จะตายแล้วทุกคน <laughs> โอเค โอเคมา มาช่วยช่วย เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ตัวนี้ยังไม่ใช้นะเราใช้รอบหน้า โอเค ฮิวกันอีกสักรอบหนึ่งไหม ยังไม่ต้องฮิวยังไม่ต้องฮิว โอเครอบสามมันมาแล้วทุกคนฉันใช้พลังก่อนเลยกากระทั่ว โอเค เอ้ยอย่า ตูมหุยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเลย โอ้ยฮิวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้พลังไปก่อน ปับ เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ไอไอไอนี่อันนี้ข้างล่างใช้แถวนี้ไปก่อน ฟืบ โอเคใช้พลังอีกใช้พลังอีกปับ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  โอเคค่อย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 ๆมันโมโหแล้วนะมันโมโหแล้ว เฮ้ย ใจเย็นๆตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วยิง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  เอ้ยไม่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  มันจะตายแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็ตายแล้วโอ้โหแต่เราโดนโดนเหยียบว่ะ โอ้ย น่าจะได้อยู่ไหมทุกคน น่าจะได้โอ้โหเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหอันนี้ใช้พลังช่วย โอ้ยไอตัวนี้มันช่วยป้องกันทุกคน โอเคมันยิงไม่เข้านี่นี่นี่ฮิวก่อนฮิวก่อนอ้าวตายพอดี ผ่านค่ะทุกคน โอเค โอ้ยเกมนี้ก็เริ่มมันแล้วนะ อ่าแล้วมันก็มาโลกต่อไปอ้าวโลกนี้มีซอมบี้ขี่นก ซอมบี้ขี่หอยทาก อ่ะทุกคนเกมนี้จะต่อกันไหม ดูก่อนถ้าคนดูเยอะฉันก็เล่นเรื่อยๆได้นะเกมนี้นะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย